ให้บานออก อ่ะวางไว้ ปั้นดอกต่อ นะ นะปั้น เตรียมไว้ ดินน้ำมัน ไหมผู้ชาย ไม่ปั้นเหรอ ปั้นไหม อืม นี่ใครชอบสีอะไรนักเรียนก็สามารถเลือกสีจาก ดินน้ำมันเนี่ยดินน้ำมันมีข้อดีคือมีสีให้เลือกหลายสีอ่ะบีบ บีบดินน้ำมันให้บาง นะ แล้วแต่ ขั้นตอน เหมือนกัน บีบช่วงปลายปลายปลายนี่ให้บางๆให้เรียบๆนะ จะปั้นหลายๆกลีบวางไว้หรือจะปั้นทีละกลีบแล้วมาติดก็ได้แล้วแต่เทคนิคการทำงานของแต่ละคน อยากได้ดอกใหญ่หรือดอกเล็ก หรือถ้ามีเวลาจะปั้น สองดอกสามดอก ก็ได้ อ่ะซ้อนเข้ามา ซ้อนตรงนี้ แล้วก็ ม้วน จับ นะใช้มือจับ อืม อ่ะก็จะเป็นลักษณะบานไป นี่เหมือนกัน นี่ก็ซ้อนเข้ามาเหมือนกัน นี่ก็เริ่มบานนักเรียนต้องเอา เวลาติดนักเรียนก็จะให้บานอีกนักเรียนก็ ซ้อนกลีบแล้วก็จับ จับตรงปลาย จัด นะ จัดปลายนักเรียนก็จะได้ดอกกุหลาบบานอีกไปเรื่อยๆ ดอกใหญ่ไปเรื่อยๆ อืม เอาปลายบางๆนะปั้นช่วง ปลายปลายปลายดอกเนี่ยบางบางๆนะ บางๆแล้วนักเรียนก็มาซ้อน อืม ซ้อน เนี่ยจัด เนี่ยเป็นดอกบานนะ ต้องการใหญ่อีกไหมใหญ่อีกก็ซ้อนไปได้อีก ซ้อนไปได้อีกเรื่อยๆนะวันนี้ทุกคนก็จะมีดอกกุหลาบของตัวเองอย่างน้อยคนละ หนึ่งดอก ซ้อนมา ซ้อนเข้ามาในเกยเข้ามา นิดหนึ่ง และนักเรียนก็ พับต่อไปอ่า จัดปลายนิดนึง อืม จัดปลายนิดนึงโอ้ เอาอีก ดอกใหญ่อีก อ่าอีกสองดอก สองกลีบ ดอกเริ่มเริ่มที่จะ บานเรื่อยๆ อ่า ใหญ่เรื่อยๆอ่า สอน ไม้จิ้มฟันสิ ต้องใหญ่ไหม เอาใหญ่เอาตั้งไว้ตรงกลาง ด้วยเวลาจำกัดเราก็ดูว่าเราควรที่จะ จัด วาง จะจัดวาง เอาติดไว้ที่พื้นหลังก่อน เอาดอกไม้ติดไว้ที่พื้นหลังของการทำมาถ้าไม่ติดนักเรียนเอา ไม้จิ้มฟันช่วยกดให้ติดนะฐานด้านล่าง จะได้ เอาฐานด้านล่างมากด ติดไว้อ่ะ ตัดปลายนิดนึง ถ้าจะให้บานก็ บานก็ กด กลีบดอกให้บานขึ้นเนี่ย นะ กลีบนี้เหมือนกันซ้อน ซ้อนนี้ครูจะติดกับ ทำไมถนัดแล้วครูต้องใช้ ไม้จิ้มฟันช่วยนะเธอก็เหมือนกัน เธอก็ใช้ไม้จิ้มฟันช่วยด้วยนะ จะมือจับ จัดดอกกลีบดอก จัดให้บานออกเนี่ย อ่าเพิ่มเพิ่มได้อีก เพิ่มให้ดอกใหญ่อีกก็เพิ่มจำนวนกลีบดอก ไปเรื่อยๆ นี่นะ ซ้อนเข้าไป จับจัดปลายดอก อืม จัดปลายดอก นะ เนี่ยนะ อันนี้ก็ กดดินน้ำมันให้ติดกับพื้นหลัง ที่นักเรียน ติดพื้นหลังไว้อ่ะ ได้ดอกไม้ดอกกุหลาบแล้วทุกคนนะคะคราวนี้ เราต้อง หนึ่งดอกอ่ะหนึ่งดอกเราก็ปั้น ใบมาใบ ปั้นใบด้วย นะใบไม้วิธีการปั้นใบไม้ นักเรียนเอาดินน้ำมันมา ดินน้ำมันมา นวด และปั้นเป็นรูปหยดน้ำ หยดน้ำหยดน้ำปั้นยังไง คลึงดินน้ำมันให้เป็นก้อนก่อน นะ อันนี้ปั้นให้เป็นรูปหยดน้ำนักเรียนก็ปั้น นี่รูปหยดน้ำ ให้ใหญ่ บีบแบน ใบกุหลาบ สองใบ สองใบ นะด้วย พอไหม